เอาแล้วนะฮะสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ Mr.J กันอีกแล้วนะฮะเอาหลายหลายคนคงสงสัยนะฮะว่าดิฉันขึ้นมาอยู่บนนี้ทำไมนะฮะ ฉันก็งงเหมือนกันนะว่าฉันขึ้นมาอยู่บนนี้ทำไม แต่บนนี้วิวดีมากเลยนะฮะวิวสวยมากนะฮะก่อนอื่นเราต้องกลับบ้านก่อนนะฮะซึ่งบ้านเราอยู่ตรงโน้น เราจะกระโดดลงไปไหม โอเคโอเคโอเคฉันจะกระโดดนะทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ1 2ฮับ อ๋อโอ้ยปลาปักเป้าโอ้ย ฉันอยากได้ปลาปักเป้าอะ ทุกคนอุ้ยมีทางเยอะเลยเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่นะ โอ้ยลูกน่ารักน่ารักน่ารัก เดี๋ยวปลาปักเป้าหายไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เรือล่ะ เอาเรือ เรืออ๋ออยู่นี่โอเคบ้านเรา ตู้ปลาที่สวยงามของฉัน ฟาร์มปลูกผักของฉัน อุ้ยสวยมากเลยอะมองจากตรงนี้มันสวยมากอะถ่ายรูปหน่อย แชะโอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ เราลงไปเก็บเกี่ยวฟักทองก่อนนะคะตอนนี้เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็มีข้าวซึ่งเมื่อไหร่มันจะโตนะฮะพวกเธอทำไมไม่โตเร็วๆฮะ นั่นไง ใช่ไหมแกะฉันใช่ไหม ใช่ไหมลูก ตอบแม่ที น้องแกะจ้ะ โอ้หนูน่ารักมากเลยนะแม่มาแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องแกะ ฮัลโหลแม่มาแล้วแม่ต้องการกินเนื้อลูกจ้ะ <laughs> เนื้อแกะ โดนแน่พวกแกโดนแน่ ไก่มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ เฮ้ยแกออกไข่หรือยังอะ จะเอาไข่แกมาปาเพื่อที่จะได้ลูกไก่น้องหมาเฮ้ยฉันเคยเจอหมาแถวนี้นะ เฮ้ยไปไหนหมดอะ น้องหมา แกอยู่นั่น แกอยู่นั่น ฉันเรียกกระดูกมากระดูกอยู่ไหนกระดูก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 อยู่ที่บ้าน นี่ไงมีตั้งเยอะตั้งแยะโอ้ยแกมารอฉันเหรอ เฮ้ยอย่ากัดนะอย่ากัดนะ นี่จ้ากระดูกอ้ายน่ารักน่ารักน่ารัก มีอีกตัวไหมจ้า อุ้ยป่าตรงนี้มันสวยมากเลยอะทุกคน มีอีกตัวไหมมองดีๆเฮ้ยเดี๋ยวนั่นเบบี้ ฉันมีเยอะจากกระดูก <laughs> มานี่มาลูกมามานี่มา ตามแม่มาแล้ว ลูก ตามแม่มาแล้วมา มานี่มาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แมงมุม ตกใจหมดเลยอ่ะ อุ้ยฉันจะขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลูกหมาจ้ะโอ้ยกัดช่วยแม่หน่อยแล้ว
มาผสมพันธุ์กับหมาตัวนี้มันลูกมา
มานี่มา
ทำไมไม่มา
อุ้ยมันกลัว มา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 แกต้องออกลูกให้ฉันแกต้องออกลูกให้ฉัน แกต้องออกลูกให้ฉัน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยมันสะบัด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 น้ำด้วย
โอเคผสมพันธุ์กันนะลูกนะแกก็ตัวผู้มันก็ตัวผู้ ผสมกัน
ผสมพันธุ์มันต้องใช้เนื้อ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 
จะกินปลาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เนาะเป็นหมา
เนื้อ
ฉันไม่มีเนื้อใช่ไหมมาล่าซอมบี้สักตรงนี้ โอเคดูว่าจะเจอไหม แล้วเขาบอกว่าซอมบี้ตอนกลางคืนซอมบี้น้ำมันขึ้นมาจากน้ำได้ด้วยอะโอ้ my god สยองมากเลยอะค่ะ คิดดูว่าถ้าเป็นคนจริงๆมันจะน่ากลัวขนาดไหนอะโอ้ my god
เฮ้ยน้ำมันอะไรน้ำมันดวงจันทร์
ไม่นะถ้าฉันมองดวงจันทร์ฉันกลายเป็นหมาป่าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อพระเจ้าดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์เฮ้ยฉันว่าเอาเนื้อวัวให้มันดีกว่าไหมฮะ เอาเนื้อวัวให้หมาดีกว่าไหม ฉันมาล่าอะไรซอมบี้ตอนคืนวันเนี้ย
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะฮะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะฮะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
แชะ
สำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อนๆของเพื่อนๆดูนะฮะและก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะฮะกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะฮะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่คิดเห็นหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการ์ตูนหรือคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมติดตามการ์ตูนเรื่องต่อไปด้วยนะฮะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะ